เรื่องเล่าโบราณ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าก็ได้นะครับ ที่เม็กซิโกเนี่ยมีตำนานเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของงูยักษ์ ที่เขาว่ากันว่ามันอาจจะยังไม่สูญพันธุ์ วันนี้เรามาลองตามรอยเรื่องราวสุดลึกลับนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สัตว์ในตำนานที่ตัวใหญ่ขนาดที่ว่ากลืนคนได้ทั้งเป็นเลย แล้วที่มันน่าขนลุกกว่านั้นก็คือ ทุกวันนี้ก็จะมีคนเห็นมันอยู่ครับ แล้วคือมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดตัวเล็ก ๆ นะครับ พยานที่เขาเห็นเนี่ยเขาบรรยายว่ามันเป็นงูน้ำที่ใหญ่มาก ใหญ่แบบความยาวน่าจะประมาณ 15-20 เมตรได้เลย โอเค ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่คนเห็นกันในปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของมันกันก่อน ซึ่งก็คือต้องย้อนไปไกลถึงยุคของชาวมายาโบราณเลยครับ คือสำหรับชาวมายาเนี่ยนะครับ เจ้างูยักษ์ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดาธรรมดาเลย แต่เป็นถึงเทพเจ้าที่พวกเขานับถือกันเลยทีเดียว เขาเรียกกันว่าชานครับ และก็เชื่อกันว่าเทพองค์นี้เนี่ยอาศัยอยู่ในทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนปากปล่องภูเขาไฟ แล้วการบูชานี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ มันเป็นพิธีกรรมที่เขาทำสืบต่อกันมาเป็นร้อยๆปีเลย และที่มันน่าทึ่งก็คือ เขาว่ากันว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการทำพิธีนี้อยู่เลยโดยนักบวชในท้องถิ่น เอาละครับ จากเรื่องความเชื่อโบราณ เราตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้าง มาดูเรื่องราวของคนที่เคยเผชิญหน้ากับชานตัวเป็นๆ ซึ่งมันท้าทายความเชื่อของเราแบบสุดๆ ไปเลย ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคนที่อ้างว่าเคยเห็นเนี่ยไม่ใช่แค่คนกลุ่มเดียวนะครับ แต่มาจากหลายแวดวงเลย แล้วแต่ละคนก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือในพื้นที่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวประมง ชาวบ้านธรรมดา ไปจนถึงตำรวจหรือแม้กระทั่งนักบวชก็มี มีเคสหนึ่งที่ดังมากๆเลยครับ เป็นเรื่องของสารวัตรตำรวจที่ชื่อว่าเรฟูฮิโอซิลวา คือเขากับลูกน้องเนี่ยไปเจอเจ้าตัวนี้เขาแบบจะๆเลยนะครับ แล้วด้วยความที่มันน่ากลัวมาก เขาก็เลยตัดสินใจยิงใส่มันทันทีแบบไม่ลังเลเลย แต่แล้วมันก็ดำดิ่งหายวับไปในทะเลสาบ แน่นอนครับ พอมีเรื่องเล่าแบบนี้ออกมาคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วสัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันจะไปอยู่ในทะเลสาบบนปากปล่องภูเขาไฟ ที่ดูเหมือนเป็นระบบปิดได้ยังไงใช่ไหมครับ มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่แล้วเรื่องมันก็มีจุดพลิกผันครับ ตอนที่ทีมกู้ภัยทางน้ำเข้าไปสำรวจทะเลสาบเนี่ย พวกเขาไปเจอเบาะแสบางอย่างโดยบังเอิญ เบาะแสที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย แล้วก็เปิดทฤษฎีใหม่ที่แบบโหไม่เคยมีใครนึกถึงเมื่อก่อน สิ่งที่หน่วยกู้ภัยทางน้ำของซาลามังกาไปเจอก็คือ ที่ความลึกประมาณ 15-20 เมตร พวกเขาเจอกระแสน้ำที่แรงมากๆครับ ซึ่งมันเป็นตัวบอกเลยว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมันไม่ได้ปิดตายอย่างที่ทุกคนเข้าใจ แต่มันน่าจะมีเครือข่ายอุโมงค์ใต้น้ำที่เชื่อมต่อทะเลสาบต่างๆ ในแถบนั้นเข้าไว้ด้วยกัน
ซึ่งการค้นพบนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นวิธีที่เรามองปริศนาของงูชานไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
มาทำให้เกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมาครับว่าบางทีชานอาจจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวเดียวที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในทะเลสาบแห่งนั้น แต่มันอาจจะเป็นแค่หนึ่งในสมาชิกของครอบครัวใหญ่ หรืออาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ของมันเลยก็ได้ ที่อาศัยอยู่ในโลกใต้พิภพที่เชื่อมต่อกันอยู่ข้างใต้นี้ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อน สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญครับว่า ตกลงแล้วชานคืออะไรกันแม่ เป็นแค่ตำนานที่คนเล่าต่อๆกันมาเหรอ หรือจะเป็นสัตว์ประหลาดจากยุคดึกดำบรรพ์ หรือที่น่าตื่นเต้นที่สุด มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ และยังคงซ่อนตัวอยู่ในโลกใต้น้ำอันลึกลับนั้น รอวันที่จะเปิดเผยตัวตนออกมา